สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่ออย่างหนึ่งว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ เมื่อทำทุกอย่างที่ว่าดีแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยคิตตี้จัง Channel เลยมาแนะนำให้ทำทานสามอย่างนี้นะคะ ว่าการให้ทานอย่างไรจะทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าทานสามอย่างนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง คือวัตถุทาน วัตถุทานคือการแบ่งปันสิ่งของแจกคนอื่น คนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย หาหยกหายาให้ คนที่เขาเดินทางมาหาเรา ให้ข้าวให้น้ำเขากิน พ่อแม่ กลับจากทำงานเหนื่อยๆ สามีหรือภรรยากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ เราตักน้ำให้กันสักแก้วก็มีความสุขละ มีโอกาสให้ชวนกันไปวัดไปวา ชวนกันไปใส่บาตรถวายสังฆทาน ทานเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อานิสงส์ของการให้ทาน ต้องเกิดจากใจของเราที่มีเจตนาดีด้วย เราให้ทานมีมากมีน้อยแบ่งปันกันไปค่ะ ในการให้ทานนั้นวัตถุทาน เมื่อเราให้แล้วไป ไม่เกิดความเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่น การให้ทานนั้นจึงจะสำเร็จ ถ้าเราให้ทานแล้วเกิดความทุกข์ใจ เดือดร้อน มานึกอยู่ในใจว่าไม่น่าจะให้ไปเลย ทำบุญติดต้นพระป่าแม้ น่าจะใส่สักห้าบาทก็พอ ทั้งๆที่เอาแบงค์ยี่สิบติดต้นพระป่าไป อย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการขวางบุญของตัวเราเอง เราตั้งใจแล้ว ปรารถนาแล้ว เมื่อเราให้ทานแล้วทำบุญแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จงอย่าเสียดาย จงปิติดีใจ ที่ทำบุญนี้นะคะ สอง คือธรรมทาน ธรรมทานนั้นก็คือการให้ความรู้ การให้ธรรมะ ธรรมทานนั้นไม่ใช่จะมีเฉพาะพระที่สามารถให้ธรรมทานแก่คนอื่นได้ บอกทาง ในทางที่เขาจะไปในทางที่ดีได้ การสอน แค่คนเด็กเล็กๆน้อยๆว่าสิ่งนี้ไม่ถูก ว่าเราจะไปยิงนกตกปลานั้น มันเป็นบาป การแนะนำแค่นี้ถือว่าเป็นธรรมทานเหมือนกันนะคะ การแนะนำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ให้คนอื่นนั้นไม่ประพฤติผิดต่างๆ ก็สามารถเป็นธรรมทานได้ค่ะ สาม คือการอภัยทานนั่นเอง อภัยทานนั้นก็คือต้องเกิดจากใจเรานั่นเองค่ะ เราคิดว่าการเกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะสมหวังดังใจของเราเสมอนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นถูกใจได้ทุกคน และทุกคนก็ไม่สามารถทำอะไรถูกใจเราซะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้จงให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะการให้อภัยมันจะทำให้ใจของเรานั้นสบายมาก ไม่เป็นทุกข์ ไม่มีทุกข์และเดือดร้อนใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะนอนหรือเราจะตื่นขึ้นก็มีความสุข แต่ถ้าเราไม่มีอภัยทานเนี่ย เราไปหงุดหงิดมาจากที่ทำงาน ไม่ปล่อยไม่วาง ไม่มีอภัยทาน เราก็ทุกข์ นอนเอามือก่ายหน้าผาก เพราะทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยวางไปซะ เราก็จะมีแต่ความสุข เพราะฉะนั้นทานสามอย่างนี้ทำให้เกิดเป็นนิสัยของเรา ก็คือ หนึ่ง วัตถุทาน สอง ธรรมทาน สาม อภัยทาน เมื่อเราปฏิบัติและตั้งใจแล้ว ชีวิตของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมามีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ถือเป็นเรื่องธรรมดา ของมนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ให้ท่องไว้เสมอว่าเรานั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์นะคะ นี่ถือเป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับการทำให้ชีวิตเรามีความสุขและดีขึ้น ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานให้แก่ผู้รับฟังรับชมด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ